ลิ้นเก่งไหมคะคนมาเลเซีย
ไม่รู้อะอยากลองปะ
วันนี้เราจะมาจัดบักกุเตที่มาเลเซียกัน เพราะว่ามีคนเข้าเป๋เยอะมาก ตอนที่ฟ้ากินบักกุเตที่สิงคโปร์
อันนี้ไม่ใช่คือแคลงบากุเตแต่ว่าอันนี้ก็มีชิลินบากุเตเออ
อ๋อ ก็เลิศเหมือนกัน
ใช่ไม่ได้มึงทำไม่เป็น
ไม่ร้อนมากเลย
โอเคอยู่
งงมากเลยทำไมพวกแบบคนจีนมันทนความร้อนได้เก่งจังวะ ทั้งมือทั้งลิ้นอย่างเงี้ย
ลิ้นโอเคต้องร้อนร้อน
ลิ้นเก่งไหมคะคนมาเลเซีย
ไม่รู้อะอยากลองปะ This is like how Malaysia eat bak kut teh
เอาไว้จิ้มกับพวกเนื้อหมู
ใช่รู้น่ากินแล้วใช่ไหม
ใช่ ตอนแรกก็ไม่หิวอะตอนนี้เริ่มหิวเลย อันนี้บักกุเตแห้ง
บากุเตแห้งอันนี้บากุเตหรูข้าวจูเซหรู
เออคากิหมูตุ๋น
ใช่เหมือนตุ๋นแบบนั้น
ไฮไลท์เรา เอ thank you ชิมซุปก่อนอันดับหนึ่ง อืม อร่อย คนละแบบอะแต่อร่อย
แบบใช่ที่สิงคโปร์ก็คือน้ำพริกที่นี่คือ
อ่า
herbal
ต้องชิมเนื้อหมูก่อน
บากุเตที่มาเลใช่ไหมยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ได้อาหารเช้าก็กินบากุเต
ได้ทุก มื้อ
afternoon dinner บากุเตได้ด้วย
อันนี้ขออนุญาตแช่ไว้ก่อน
ได้ได้ได้
อืม เปื่อยนุ่มมันเหมือนอะไรวะ รสชาติคุ้นๆมากเลยอะแต่อร่อยอะอร่อยอร่อย
เพราะว่าหอมหอมอร่อยแหละ
ต้องกินแบบนี้
ต้องแดกข้าวแบบนี้
สรุปว่าสิงคโปร์หรือมาเลเซียอร่อยกว่า
มึงคนมาเลอยู่ข้างๆฟ้าฟ้าพูดยังไงอะ สิงคโปร์อร่อยกว่า
อี